สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดา ออนทัวร์ครับ เพิ่งเอาขี้อายย้ายขี้ไก่แล้วเมื่อกี้นี่ครับ เอ้ยย้ายขี้ขี้งัวไหม ประมาณร้อยร้อยสิบสอบเนาะ เอาขี้อายแลนแล้วก็ ให้น้องมันทิมลงทิมลงนะครับทางหลัง ประมาณแถวละ แปดเก้าสอบนี่ละ อันนี้ผมลองเทเบิ่งสอบหนึ่งเนาะนี่ ก็เทระหว่างผมเทใส่ระหว่างต้นสองข้างเนาะนี่ ระหว่างต้น สอบหนึ่งเทไปประมาณสิบกองครับ เฉลี่ยให้มันพอนะประมาณร้อยสิบสอบเฉลี่ย ใส่ให้มันพอเนาะยางประมาณสิบสองไร่ สอบอันนี้สอบหนึ่งลองเทเบิ่งก็ได้อยู่สิบกอง แถวหนึ่งตีเอาประมาณ แปดสอบถึงเก้าสอบนะครับประมาณนี้ ก็จะเทประมาณกองละประมาณนี้แหละครับ เฉลี่ยให้มันพอครับ โอ้ยเอาขี้อายแล่นย้ายเพื่อสิแล้วครับ ถ้ามันติด ติดสโลว์สิคักอยู่ครับติดเกียร์โลเนาะ ติด สโลว์ปลายเกียร์ของไอ้สี่คูณสี่เนาะ อันนี้มันก็ ไปได้อยู่ครับมันสวนมันแปลน แต่ว่าถ้าให้มัน คักแน่ให้มันซ่าแน่ ซ่าขึ้นมาแน่ก็ สิแห้งสิมีกำลังแน่เนาะ อันนี้รอบมันอยากเร็วครับขี้อาย รอบจัด เครื่องแห้งอยู่แต่ว่ารถมันอยากรอบจัด ถ้าได้สโลว์ใส่ได้การอยู่ มันก็เป็นกึกกึกกักๆแหน่จักหน่อยอยู่ แต่ก็ย้ายแล้วเรียบร้อย ยางก็ใบเหียนหมดแล้วครับผม ผมมีใบเลยใบหล่นเบิดเนาะมันก็กำลังปลงยอดใหม่ ปีหน้าก็จะได้ขึ้นหน้าใหม่เบิดแล้วครับมันต่ำ สุดแล้ว เปลี่ยนหน้าใหม่เบิด ก็สิกรีดเบิ่งงวดนี้ก่อนว่ามันสิออกหลายปานใด แต่มันยังพอได้ก็กรีดไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันสิ บ่คุ้มเฮาพุ่นละ จั่งสิหยุดเนาะ คือรอบเมื่อกี้ก็ยังตกอยู่ห้าร้อยโลอยู่ครับ หกมีดเนาะห้าร้อย อากาศมันก็เริ่มร้อนเนาะ แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ฝนตกใส่ครับนี่ น้ำเต็มโป๊ะเลย ฝนตกใส่เฮ็ดให้มัน เฮ็ดให้ขี้ดินซุ่มแน่ครับเพราะว่าใบมันก็หล่นปกแน่ ก็ไคแน่ครับหน้ายางก็ซุ่มขึ้นมาแน่ แต่ว่าแดดและยอดน้ำกรดก็แดดแหละครับ กรีดไปเนาะเบิ่งก่อนมันสิ ได้จักงวด ติดนาก็สิเข้าป่ามันแล้วครับทีนี้ หาขุดมันเนาะ อันนี้ซื้อ ขี้งัวนำอาครับ สอบละห้าสิบบาทเนาะมันก็ ผสมกันประมาณสอบขี้ไก่ประมาณนี้แหละ เป็นสอบขี้ไก่เนาะเพิ่นเอามาให้ก็ เพิ่นก็แถมอยู่ประมาณสิบสอบครับ เป็นร้อยสิบสอบเนาะผมสั่งร้อยหนึ่งเพิ่นแถมให้สิบสอบ แห้งๆเลยแหละครับนี่ ขี้งัวแห้งๆเลย งามๆเลยครับ บ่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะขี้งัวใส่สวนยางเขาว่างาม ผมเห็นใบมันบ่ดกบ่อันนั้นก็เลยใส่ขี้งัว แต่ว่าใส่ขี้ไก่เขาว่าเป็นเชื้อโรคเชื้อราเนาะ อันนี้ก็บ่จักคือกันครับ ผมก็เลยเอาขี้งัวครับขี้งัวแห้งเนาะ ก็สิใส่ปุ๋ย นำอยู่ดอกปีหน้าก็สิใส่ยูเรียนำ ใส่ปุ๋ยเต็มสูตรนำ ผสมกันไป แต่ก็มันก็สิลดปุ๋ยลงแน่เนาะ เพราะว่าใส่ขี้งัวแน่แล้ว บ่มีใบครับมันก็ร้อนแน่แล้วครับ กำลังปลงครับ กำลังถอดยอดน่าจะเดือนนี้ก็น่าจะเห็นใบแล้วเบิดเดือนนี้พู้นแหละ คิดว่า เอาละครับคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตเข้าเมื่อบ้านก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เทวดา ออนทัวร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ